ที่นี่ก็คือสถานีรถไฟความเร็วสูงเมืองกาสีนะครับ ตอนนี้สาวลาวกาสีก็รอรถไฟอยู่นะครับ ภาพที่เห็นทิวทัศน์อยู่ตอนนี้ภูเขาเดี๋ยวนี้ก็บริเวณ บ้านสาวลาวกาสีนะครับ รถไฟสายนี้ก็วิ่งมาจากหลวงพระบางนะครับ หลวงพระบางผ่านกาสีผ่านวังเวียง แล้วก็ถึงตัวเมืองเวียงจันทน์นะครับ รถไฟของเราออกจากราง มีกาสีสู่เวียงจันทน์มาถึงแล้วนะครับ
เอ็ดวิดีโอเลยบอก
ตัวนี้ M100 ซอยได้เพราะวิตามินในไอ้เครื่องดื่ม M100 เฮาจะมีเรื่องของวิตามิน B3 B5 B6 B12 แต่ตัว
ซื้อซีนหมูป่าเดินตลาดกาสี เมืองกาสีเด้อบ้านภู
B12 นี่เข้าสมองโดยตรงเลยฉะนั้นตัวที่สั่งงานตัวบัญชาการเลย
มาเท่าไหร่มาเท่าไหร่
มัด 15,000 กีบตกเงินบาทก็บักใส่
เนาะฉะนั้นมื้อนี้อยากให้เราร่างกายอบอุ่น เลือดลมหมุนเวียนดีขึ้นแน่
ไทยบักใส่เลย
แล้วสมองมีความทรงจำที่ดีขึ้นและฉะนั้นมื้อนี้เครื่องดื่ม M100 ซอยได้แต่มันมีข้อห้ามบา
คือบุป้าอยู่ มึงส่งมาเนี่ย
ที่นี่เป็นตลาดกาสี เมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์เลยวังเวียงมาเลยวังเวียงมาประมาณ 45 หลัก แต่ตอนนี้ก็ทางลูกรังนิดหนึ่งนะ มาเที่ยวกันได้นะคะ มาเที่ยวกันได้สนุกรับประกันว่าใครได้มาแล้วไม่มีผิดหวังเลยจ้า มีหมดทุกอย่างนะคะ ร้านขายของชำ ขายอะไร มีทุกอย่าง มาเด้อ กินอาหารแลงเด้อมื้อนี้ มีอบเป็ด ต้มปลา แจ่วพริก พริกหยวกเนาะ ต้องว่าพริกหยวก แล้วก็พะโล้หมู มีแจ่วบอง กำลังเข้ามา มีอาวมาทำบ้านให้เนาะ มาต่อเติมบ้านให้ มาแต่ไชยบุรี <laughs>
ไม่ของกลาง ไม่ของอาย
ก็มีคนพิเศษกินอยู่ຫັ້นคนหนึ่ง เฝ้ากับแมว มาเด้อ กินอาหารแลงนำกันเด้อ แล้วก็มีไอ้คนน้อยตัวหนึ่งอยู่ทางนู้น มีปลาเอิบด้วยเด้อ ปลาเอิบ แล้วก็นะ อบเป็ดเนาะ ต้มปลา ต้มปลานิล ปลานิลสระเด้อ บ่แม่นปลากระสัง กินข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครอบครัวเฮาก็มีแค่นี้แหละ ได้ขังไว้อีกคนนึงนะ อยู่ในห้อง <laughs> หญิงแม่ก็นอนอยู่พู้นเด้อ <laughs> เนาะ
ภาพนี้คือภูเขาครับที่อยู่เมืองกาสี เมืองกาสีครับ บ้านสาวลาวกาสีครับ ภูเขาลูกนี้อยู่ที่ข้างทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ